วันนี้เราอยากหนีเมืองกรุงครับ ไปขับรถกันชิลๆ ก็เลยแวะกันมาที่จังหวัดอ่างทอง ไปเจอคาเฟ่บรรยากาศโคตรชิลเลยอะ มองเห็นวิว ทุ่งนา เพลินตาดีนะ กาแฟดี วิวสวย คนไม่พลุกพล่าน และที่สำคัญเพลงเพราะมาก แวะเข้าวัดม่วงกราบขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่สุดในไทย ใจมันฟูมากๆเลยครับ พวกเราอะสายชิล แล้วคุณล่ะจะไปชิลกับเราไหมที่อ่างทอง
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ แม่เช้าอันสดใสของอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปรับรถบ้านมาแล้ว
น้องเฉาก๊วย
โอ้หมอจีนตั้งชื่อให้น้องแล้วเนาะ
ใช่ค่ะน่ารักค่ะ
ชื่อน้องเฉาก๊วยนะวันนี้น้องเฉาก๊วยเนี่ยก็มาเทสระบบกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดกัน
ค่ะ ไปไหนดีคะลุงโก
เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราออกจากอยุธยามาแล้ว
้ ค่ะ
นะไปเรื่อยๆคิดว่าที่หมายที่แรกเนี่ยจะไปอ่างทองกัน
ไปอ่างทอง
ไปหาของอร่อยอร่อยกินแล้วก็ไปไหว้พระสักนิดนึง
ว้า ว อืม
หลังจากวันนี้เราไม่รู้จะไปจุดมุ่งหมายสุดท้ายเราจะไปถึงสุพรรณหรือเปล่า
ค่ะ
นะคิดว่าจะไปสุพรรณบุรีแล้วเดี๋ยวเราไปเอารถบ้านคันนี้น้องเฉาก๊วยคันนี้
ค่ะ ไปเทสระบบกัน
ไปเทสกันว่าตอนกลางคืนเราจะนอนได้ไหมเราจะทำอาหารกินได้ไหม
ค่ะ แอร์เย็นไหม
แอร์มันจะเป็นยังไงใช่ใช่
ไมโครเวฟตู้เย็น
โซลาร์เซลล์เราจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะ เดี๋ยวนี้เราไปลุยกัน
โอ้
2 คน
สองคนแล้วลุงโตไปไหนล่ะคะ
ลุงโตเนี่ย โดนขังครับอยู่ที่บ้าน
อ้าวไปทำอะไรผิดไว้คะเนี่ย
เมื่อวานเนี้ย แกบอกว่าแกจะล็อกเมียแกไว้อยู่ในรถ
อ้าว
วันนี้ก็เลยโดนเมียล็อกซะหน่อย
อ่ะมาตามดูกันนะคะ
นะ ว่าแกจะตามมาได้หรือเปล่านะเดี๋ยวแกคงตามมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราสองคนลุยกันไปก่อน
ค่ะ
โอเคไปเลยครับ
ไปค่ะลุยไปเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนครับหมอจี๊ด
ค่ะเดี๋ยวเราคาเฟ่ที่อ่างทองนะคะวิเศษชัยชาญ
อื ม
น่าทานไหมคะ
นี่เมนูอะไรครับวันนี้
อันนี้น่าจะเป็นขนมปังแยมแอปริคอตแบบลดน้ำตาลเป็นแยมสุขภาพค่ะ
อืมน้ำตาลน้อย
น้ำตาลน้อยค่ะทานแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ
อืมอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้บลูเบอร์รี่
อ
เป็นบลูเบอร์รี่
ื ม เดี๋ยวจะให้ป้าแป้งชิมนะอันนี้
แป้งชิม
อันไหนชิมเลยครับ
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
รสชาติเป็นไงครับ ที่ The Round Coffee เนาะ อืม
อืม รสชาติดีค่ะ
ครับ กินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สดชื่น อันดับแรกเลยคือตัวยามีนำด้วยรสเปรี้ยวแล้วก็
อืม
จะมีเนื้อผลไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความกรุบกรอบของตัวขนมปังที่สำคัญเนี่ยเราก็ได้ความกรุบกรอบของอัลมอนด์ที่สไลด์กรอบๆค่ะ
อืม อื
สดชื่นดีค่ะทานกับกาแฟอร่อยค่ะ
ม เป็นไงครับ
ได้เนื้อผลไม้เต็มๆค่ะแล้วก็ มีความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวานค่อนข้างน้อย
อืม
บวกกับขนมปังที่ปิ้งมาได้พอดีแล้วก็มีความหอมของเนย อ่ากินแล้วค่อนข้างลงตัวค่ะ
ว้า
นี่โอ้โหของกินเพียบเลย
ว ใช่
ที่เดอะลาวเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ของหวานอย่างเดียวเนาะมีไม่ได้แค่มีน้ำแบบสมูทตี้หรือว่าเป็นกาแฟเนาะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย กาแฟ
มันยังมีอาหารน่ากินน่ากินเยอะแยะเลย
ใช่
มันก็
วันนี้มีอะไรเด็ดบ้างคะลุงโก้
อันดับแรกเลยนะครับเป็นเมี่ยงหมูครับ
ว้าวจานใหญ่หมูดูชุ่มฉ่ำ
เนาะเขาไปหมูไปย่างไป grill เนาะน่ากินมากผักเสิร์ฟกับผักสดๆเนาะ
ค่ะแล้วก็มีเส้นหมี่
แล้วของ ใช่แล้วหมอจีครับ
ของหมอจี๊ดนะคะของหมอจี๊ดก็ว้าวเป็นไก่ทอดนะคะอันนี้เป็นไก่ทอดเดอะลาว
อื ม
หอมกรุ่นค่ะแล้วก็มีความกรุบกรอบนะคะน่าทานมาก
อ่า น่ากินนะ อันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยที่นี่เขา
อีกจาน
อีกจาน
recommend มาเลยนะ
นำเสนอเลย
ค่ะ
ใช่ pork chop
ว้าว pork chop
Pork chop สเต็กนะคะ
ใช่
pork chop เดอะลาวดูชิ้นใหญ่นะ
อ่า ชิ้นใหญ
ชิ้นใหญ่ๆเลย่เราจะกินกันหมดไหมเนี่ย
ชิ้นใหญ่ นั่นนะสิคะ
สามคนน่าจะหมดเนาะ
สาม
อ่ะได้
<laughs> ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงครับโอเคครับ
เราลุยกัน ค่ะ ลุยเลยค่ะเชิญค่ะ อืม อ้าว กรอบกรุบหอม อร่อย กลิ่นอบอวนอยู่ในปากเดอะลาวคาเฟ่นะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดเดอะลาว เยี่ยมมากค่ะ
อร่อยมากไหมเลยขู่มาเลย
เนื้อหมูดีมาก หมักมาได้ดีนะครับ แล้วก็ น้ำปรุงเขาเนี่ยอร่อย ถูกใจมากเลยนะครับ แล้วก็สดด้วยผักเผือกเนี่ยเดี๋ยวผมชิมน้ำมัน น่าจะเป็นสูตรเฉพาะนะ ทำได้ดี ลงตัวกันกับหมูเวลากินเข้าไป อร่อยมากครับ ห้ามพลาดเลยอีกหนึ่งเมนู เจ๋งมาก คนไหนที่มาที่เดอะลาวเนาะก็มากินเมนูนี้นะครับ pork chop หมู สุดยอด สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับโอ้โหวันนี้รายการสองลุงถลุงสังขารนะ ได้รับเกียรติมากเลย พิเศษทุกคลิปของเราเลยทุก EP เราพิเศษมากเลย วันนี้เราอยู่ที่เดอะลาวคาเฟ่นะครับ ที่จังหวัดอ่างทอง แล้วเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ พี่เหมียว สวัสดีทีนึงครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ขอถามพี่เหมียวหน่อยครับว่า ร้านเดอะลาวคาเฟ่เนี่ย จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
คือเมื่อสัก20 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมไปทำงานอยู่ที่สปปลาว
อ๋อ
ครับ
เริ่มมีเขาลางแล้วนะ
ก็ไปที่แรกก็ไปลาวใต้เลย
ลาวใต้
ที่โบโลเวนครับ
ลาวใต้นี่ประมาณปักเซอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับไปปักเซครับ
ทีนี้ ปักเซ ออกจากปักเซไปก็ประมาณสัก30 กิโล
อืม
ปักซ่องปักซองมันจะเรียกกัน
ใช่ครับครับ
แต่ ตัวสารกาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยไร่กาแฟผมใช้จากที่บ้านดอยหลวง
บ้านดอยหลวงครับ
ที่ปักเซ
อืม
ก็อยู่ไปก็เลยศึกษาไปเรื่อย
หลังจากที่ไปที่สปปลาวแล้วไปที่ปากเซแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ครับ ครับ เราก็เลย เก็บ research ไว้พวกนี้ไว้แต่ก็ไม่ได้คิดแต่เป็นคนชอบกาแฟก็
ครับ
ตั้งแต่ไปก็ไปกับคนที่นั่นเนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรมันว่างงานก็เลยไป ดูเขาปลูกแล้วก็ปลูกตามไปเก็บไปเขาเรียก
ครับ
ไปสีไปเหมือนเราปลูกข้าวต้องไปสีไป
แล้วต้องตั้งแต่จากจุดเริ่มต้นเลยไปจนถึงการคั่วการเบนกาแฟเลยถูกไหมครับ
ครับ ครับ ก็ครับก็ process มาจนครบแต่ก็ยังไม่ได้ใช้งาน
ครับ อืม ครับ
จนผมกลับมาอยู่ไทยนี่แหละ
อืม
ก็เลยเริ่มป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะไป
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของเดอะลาวคาเฟ่เพราะว่า
เดอลาว
เราอยู่ที่สปลาวก็สปลาวก็มีบุญคุณ
ครับ
กับผมเยอะเหมือนกัน เราก็อยากจะ
อืม
ให้ ให้ทั่วๆไปได้รู้ว่า สปปลาวเขามีวัตถุดิบมีสิ่งที่ดีๆเขาก็คือกาแฟ
ใช่กาแฟเขาอร่อยมากนะครับ
เป็นตัวชู ครับ
กาแฟลาวนี่
แล้วก็ เวลาเราขึ้นป้ายว่าเดอะลาวคาเฟ่ Coffee Art Music คนลาวเห็นเขาจะได้ภูมิใจว่าเฮ้ยที่นี่เป็นเมืองไทยนะครับ
อื เพราะตอนแรกทางโก้เข้ามาเนี่ยก็เอ๊ะเดอะลาวแสดงว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศลาว
ครับ
แน่นอนเลยกาแฟมันเป็นกาแฟของทางลาวเขานะครับก็
ครับ ครับครับ ครับ
เป็นเขาเป็นโรบัสต้าป่ะครับ
ไม่ครับ
เป็นอาราบิก้าเลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อเป็นอาราบิก้าเลย
ก็จะมีหลายสายพันธุ์มีอาราบิก้าทิปิก้า
ครับ ครับ
แคททูราคาติมอร์อะไรพวกนี้
ครับอ๋อมีคาร์ดิมอร์ด้วยก็แสดงว่ากาแฟที่นี่ก็จะเป็นของทางลาวหมดเลย
คือ หมดเลยครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้จากที่ เทพเสด็จ
เอาเป็นเทพเสด็จเชียงใหม่นะครับอ๋อครับหลังจากที่เราได้รับสูตรได้ประสบการณ์มาแล้วแล้วทำไมมาเปิดร้านกาแฟที่อ่างทองเนี่ยครับ
ที่เชียงใหม่ เริ่มต้นนี่เปิดอยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อครับ
แล้วก็มาเปิดที่อ่างทองก็เห็นไปเป็นเมืองเล็กๆน่าอยู่ดี
ครับ
เลยเอาที่นี่แหละ
นะก็เลยบรรยากาศอยู่ใกล้กับเนี่ยวัดม่วงด้วยเนาะมีหลวงพ่อองค์สวยเลยใช่ครับ
ครับ วิวสวย ก็เลยได้ตรงนั้น
แล้วก็เป็นที่มาของ The Lao Cafe นะครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับเป็นที่มาของตลาด ตรงนี้ก็6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วนะครับโอ้แล้วก็
ปีแล้วครับแต่อาหารนี่เพิ่งเริ่มมา
ครับ
เพิ่งเริ่มทำ
ลงมือทำเองเลยไหมครับอาหาร
ก็เนี่ยถ้าเป็นสเต็กอะไรพวกนี้ก็จะทำ
เป็นสไตล์ของทางสปปลาวเลยป่ะครับ
ก็มีติดเชื้อมานิดหน่อย
ผมก็ว่านะมันก็มีกลิ่นอายของทางสปปลาวอยู่เหมือนกัน
ครับครับติดเชื้อมาหน่อยนึง
เยี่ยมเลยครับโอเคอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะประวัติเล็กๆน้อยๆที่เราได้รู้ว่า
ครับ
The Lao Cafe เนี่ยมีที่มายังไงแต่วันนี้ขอบคุณพี่เหมียวมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เหมียว
สวัสดีครับ
โอเคตอนนี้นะครับแบบ ถือว่าได้รับเกียรติมากเลยนะครับว่าพี่เหมียวเนาะ แหมมากินอาหารอร่อยๆแล้วก็มาบรรเลงเพลงเพราะๆให้เราฟังเนาะยุค 80 ยุค 90 ฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มคลาสสิกมาก
คืนนี้ ใจฉันว้าวุ่น เฝ้าแต่เห็นหน้าคุณ อยู่ในใจ เหตุไฉน จึงเป็นไปได้ เพราะเราเป็นแค่เพื่อนกัน เราพบ เราคุยเราคบกัน ต่างจึงแท้แน่ใจเพื่อนเท่านั้น แต่สุดท้ายใจทนไม่ได้ รักคุณจนล้นใจ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอีกหนึ่งวัด
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวัดอ่างทองนะวัดจี
ลุงโก้พามาวัดไหนคะ
ใช่อันนี้เป็นวัดม่วงครับ
วัดม่วง
ใช่แล้ว
ทำไมถึงชื่อวัดม่วงล่ะคะ
หมอที่ลองเดาสิครับ
อาจจะมีมะเขือม่วงหรือเปล่าคะ
โอ้โหมาเกือบมาถูกทางนิดเดียว
หรือว่ามีอัญชันสีม่วง
ม่วงทั้งนั้นเลย
หรือว่าช่อม่วงบ้านนี้ทำช่อม่วง
เกือบถูกแต่ผิดหมดเลย
อ้าวเหรอคะว้าว
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยวัดนี้เนี่ยชื่อว่าวัดม่วงเนี่ยเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับที่เนี่ยมีต้นมะม่วงเยอะ
จากมะม่วงวัดมะม่วงก็เลยเหลือแค่วัดม่วงค่ะ
วัดม่วงใช่ชาวบ้านที่นี่ก็เลยเรียกว่าเป็นวัดม่วง
ค่ะ
นะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเขาเรียกหลวงพ่อองค์พ่อใหญ่
ท่านองค์ใหญ่จริงๆค่ะ
ใช่ถ้ามีความใหญ่โตเนี่ยขนาดแบบหน้าตักเนี่ย60กว่าเมตรเลย
โอ้
มีความสูงถึงแบบ95เมตร
จริงๆใหญ่ ค่ะ
เท่ากับตึก32ชั้นเลยครับ
ว้าว
เนี่ยนะครับสูงเนี่ยครับเห็นไหมครับแต่ตอนนี้ท่านน่ะบูรณะปฏิสังขรณ์
ค่ะ บูรณะอยู่
ใช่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 เดิมเนี่ยท่านเนี่ยองค์เป็นสีทอง
ค่ะ
ตอนนี้มีการแบบบูรณะเนาะท่านก็เลยเป็นองค์สีขาวนะครับก็เป็นรูปแบบของ
อ่า
พระพุทธรูปเนี่ยปางมารวิชัย
ปางมารวิชัย
ใช่ท่านก็จะทำมืออย่างนี้อีกหนึ่งก็มือตรงหัวเข่าอีกหนึ่งก็อยู่ตรงใช่ครับผม
อ่าไว้ปราบมารค่ะ แล้วเราเห็นว่าพระกรท่านเนี่ยเหมือนกับลาดยาวลงมาด้านล่างอันเนี้ยมีความหมายอะไรไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วมีความหมายในเรื่องของท่านปราบมารตอนนั้น
ค่ะ
นะครับเรื่องราวเนี่ยลึกๆเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โตเขาเล่าให้ฟังหรือไปดูเนี่ยสองลุงเนี่ยก็มีการเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับปางปราบมารไว้อยู่เหมือนกันไปดูตอนเก่าๆได้นะครับแต่คนที่มาเนี่ยมาที่นี่นะครับก็จะมาขอพร
รอ อื ม ตอนเก่าๆขอพรนะคะ
ที่หลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยแหละขอความเจริญรุ่งเรือง
อ๋อขอความเจริญรุ่งเรือง
ใช่คนที่มาก็
หน้าที่การงานได้ไหมคะอ๋อได้เหมือนกัน
ได้ คนที่มาเนี่ยก็มาสักการะบูชาแล้วก็มาไหว้ตรงนิ้วของท่านทั้ง5เนี่ยนะครับนะ
มาแตะนิ้ว
ใช่แล้วก็มาขอพรขอเป็นความเป็นสิริมงคลความร่มเย็นเป็นสุขนะขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวจะต้องพาลูกหลานพาคุณสามีพาญาติพี่น้องมาขอให้เกิดความสำเร็จนะคะ
แต่ก็ มีความแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งจากองค์สีทองกลายเป็นองค์สีขาวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สักการะแล้วก็ขอพรร่วมกันนะครับ
ดูสวยและสงบ ค่ะไปค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวถามคุณลุงนิดนึงครับว่าตัวองค์พระเนี่ยก็ท่านได้ตอนนี้คือมีการทำสีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ก็บูรณะซ่อมแซมใหม่
ครับ
ทั้งหมดทั้งองค์ ก็ช่วงนี้กำลังรองพื้นสีขาว
อืม ครับ
สองครั้ง แล้วก็จะลงสีส้มแสดอีกสองครั้ง
อืม
แล้วก็ลงสีทองอีกสองครั้งถึงจะสำเร็จ
ครับ ครับ คือ
สมบูรณ์สีทองเหมือนเดิม
อ๋อองค์เดิมเนี่ยเป็นสีทอง
สีทองเหมือนเดิม
แล้วก็มีความ ชำรุดทรุดโทรมไป
ก็แตกร้าวบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ก็คือว่าทางวัด
แล้วเราก็บูรณะ
บูรณะซ่อมแซมใหม่
ทางวัดก็บูรณะซ่อมแซมใหม่เลย
ซ่อมแซมใหม่หมดทั้งองค์
ก็เอาสีทองออกก็จะเป็นองค์สีขาวอย่างนี้
แล้วก็เป็นสีทองเหมือนเดิม
ครับอีกนานไหมครับกว่าจะเสร็จครับ
ก็คาดว่าจะประมาณเดือนมิถุนาเพราะว่าทีแรกว่าจะต้นมิถุนาตอนนี้ฝนชุก
ครับ
ก็เลยช่างก็ต้องหยุดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้เวลาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้ญาติโยมหรือว่าคนเข้าไปกราบไหว้
ใช้เวลา ยัง
ครับผม
ปิดก่อนปิด
ยังปิดอยู่ครับผม
ยังปิดอีกสักประมาณ1 เดือน
โอ้ครับ
มาแล้ว
ใช่ นี่คุณแวบมาเลยนะ
ผมมาแล้วก็คุณบอกว่าคุณชวนผมมานอน
เออ
บนรถบ้าน
ใช่เทส
มา test รถบ้าน
เออ
เอาผมพูดไว้แล้วเนาะ
เออ
ว่าอยากนอนบนรถบ้านดูสักครั้ง feel camping
โอ้นี่ อืม
แล้วคุณให้ผมตรงมาจากกรุงเทพ
อืม
ตามมาเพื่อ
มานอนรถบ้านนี่ไง
พรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
เนี่ย feeling มันได้เลยนะโอ้ยขอบคุณเพื่อนรักมากเลยเนี่ยแบบชวนปั๊บ ออกมาเลย
ครับ
ครับ
ก็คุณบอกว่าเอ้ยมาทำอะไรสุขๆกันที่สุพรรณ
เออเออ
ผมก็ไม่คิดว่าคุณน่ะจะชวนผมมานอนบนรถบ้าน
จริงๆพี่โตเขาติดภารกิจนะวันเนี้ย
ใช่
เออแต่ว่าผมก็บอกเฮ้ยคุณต้องมารถบ้านเดี๋ยวผมว่ามาเที่ยวก่อนแล้วคุณตามมา
ครับ
โอ้ยขอบคุณเพื่อนรักมากนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เพื่อนรักแบบมานอนเป็นเพื่อนเนี่ยในรถบ้าน
คุณบอกว่าบรรยากาศแม่น้ำท่าจีน
อ่า
มืดผมมาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
<laughs> ฝนก็ตกเนี่ย
ฝนตกด้วย
เออ
แล้วผมก็ต้องไปอาบน้ำ
ใช่
แล้วผมก็มาเปลี่ยนชุดนอนเพื่อมานอนอย่างเดียวบนรถบ้าน
ใช่ อ่ะคุณไม่ชอบเหรอเจ๋งไหมดูดิ
มันก็ดี
ใช่ไหม
มันเป็นรถบ้านอีรถบ้านหมอจี๊ด
เออ
แล้วเราก็ได้ feel บรรยากาศนอนบนรถบ้านจริงๆ
ใช่
ก็มีที่นอนดูดิครับเบาะเบอร์แอร์24 องศา
สบายสบายเนี่ยพัดโอ้เย็นไม่มีร้อนเลยเนี่ย
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ไปเอาคันนี้ไปตะเวนเที่ยวสุพรรณบุรี
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปตะลิว
ตะหลิว
ตะลุยตะหริวตะหริว
ตะหลิวไปทำข้าวตอนเช้า
ตะรุยสุพรรณบุรีนะเออว่ามีใช่ใช่
พรุ่งนี้เช้าก็ไปสุพรรณบุรี ตะลุยสุพรรณบุรี
ตามสไตล์สองลุงอยู่แล้วเออ
ถามคำหนึ่ง ทำไมไม่ให้ผมมาพรุ่งนี้เช้า
นี่แหละก็คุณอยากให้คุณมาเนี่ยรถบ้านมันไม่ได้
อ๋อ
feeling นอนกลางคืนมันก็ไม่ใช่สิแล้วคุณคนก็ถามมาโอ๊ยสองลุง รถบ้านนอนเป็นยังไง
นอนได้จริงไหม
เออ
อ๋อ
เราก็ต้องเนี่ยปูแล้วก็นอนให้เห็นเลยก็นอนกันกลางแม่น้ำท่าจีนนี่แหละ
เอาความสัตย์จริงเลยนะในชีวิตผมนะ
เออ
ผู้หญิงชวนมานอนไอ้ผู้หญิงชวนมานอนก็เรื่องหนึ่งนะแต่ผู้ชายชวนมานอนเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะมาขนาดนี้นะ
เออ ให้เพื่อนรัก
ครับผม
นะ
ก็ได้ feel อ่ะพวกเรา
นะเดี๋ยวสวดมนต์นอนกันเลย
ก็ครับเดี๋ยวเราก็จะนอนกันบนรถบ้านก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ทำให้ผมพูดคำไหนคำนั้น
ครับ ไม่ไปเปลืองค่าโรงแรมด้วยนะ
ใช่บรรยากาศมืดๆอย่างเงี้ยนะ
คุณ ใช่คุณจะเบาก็ได้นะ
ตอนนี้
ผมมีจะผมมีทรายแมวไหมคุณ
ผมทั้งเบาทั้งหนักบนรถฮะที่คุณนอนได้
ดักคุณไปข้างนอกเลย เดี๋ยวไปขับไปที่ปั๊มเลย
คุณไม่สงสารเพื่อนเหรอครับมืดๆอย่างนี้แล้วเหลือมเอาไปกินเลยทำไงครับเนี่ย
เออแต่ไม่มันก็ได้ feeling บรรยากาศไง
เนาะ โอเค นอนได้จริงครับรถหมอจี๊ดก็หลับเนี่ยสบายเลยนี่24
เออ
องศาเบาะเบอะมีเรียบร้อยก็กว้างขวางเนาะ
เออ ใช่
ก็ดีก็ดีก็ดีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราก็เอาคันนี้ไปตะเวนเที่ยวสุพรรณบุรี
ใช่
โอเค นอนกันดีกว่า
มานอน
ให้สมประสงค์กับเพื่อนผมที่ลากผมมาเพื่อมานอนบนรถบ้าน
อืม
ครับผม
โอ้ผมเมานิดนึงเลยอ่ะ
ฮะว่า
หมอจี๊ดหนีก็ไปนอนในเมืองแล้วทิ้งให้เราเหลือสองคนนอนรถบ้าน
อ๋อ เพราะเราสองคนสองลุงบอกว่าเราจะนอนบนรถบ้าน
ใช่
ส่วนเจ้าของรถ
ไปนอนในเมืองแล้ว
นอนเบาะนิ่มๆในเมืองสบาย
สบา ย แต่อย่างนี้ผมก็โอเคนะ
ก็ดีนะก็ดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบอกเลยหมอจิ๊ดไม่ได้เจอบรรยากาศเปิดมาเจอแม่น้ำท่าจีนแบบเรา
เออใช่
มานั่งกินอะไรกันริมแม่น้ำท่าจีนหรือว่ามันกินกัน ข้างรถ
ใช่
ไม่ได้บรรยากาศแบบเรา
ใช่
เขาจะรู้สึกอิจฉาเราไหมเอาจริง
เขาคงตอนสบายแล้วนะอยู่ในเมืองนะอ่ะ
<laughs> โอเคนอนกันดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า EP หน้านะ
ครับผมแล้วนอนนะครับ
พรุ่งนี้เช้า
มาละพรุ่งนี้เช้าไปเที่ยว